วันพฤหัสที่ 10 ตุลาคม 2024 ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้นะครับเราฟังพระวจนะของพระเจ้าต่อไป จากจดหมายนบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทีย วันนี้เรามาถึงบทที่ 3 แล้วนะครับ เปาโลเขียน 6 บท และก็เป็นข้อเตือนสติเรา ที่ชาวเราที่เจริญชีวิตในวันนี้ด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะ ชาวกาลาเทียเท่านั้น วันนี้ก็คือเปาโลเน้นย้ำถึงเรื่องข่าวดีของพระเจ้านั้นอยู่เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างและโดยเฉพาะพระคุณของพระจิตนะครับ คนเรานะครับมี3ประเภท ก็คือประเภทที่1นั้นก็คือเปรียบกับเสมือน ต้นไม้ ต้นไม้นี่ถ้าเกิดขึ้นมาแบบ ขึ้นตรงแล้วก็ปลายตรง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่มองเห็นได้นะครับแล้วก็ประเภทที่2ก็คือ ขึ้นมา ปลายคด แต่ภายหลังตรงอันนี้ก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับแต่มีประเภทที่3นั้นก็ไม้ที่เป็น ขึ้นมาคดคดแล้วก็ปลายก็คดคด ฉะนั้นประเภทนี้เรียกว่า ใช้ไม่ค่อยได้นะครับแต่สำหรับชาวกาลาเทียนั้นเขาขึ้นมาแบบ ตรงแต่ปลายคดนะครับเป็นประเภทที่2ที่พ่อได้บอกให้ฟังในวันนี้กล่าวคือเมื่อตอนเขาได้รับข่าวดีของพระเจ้าได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วเขาตื่นเต้นยินดีเขามีความเชื่ออย่างดีทีเดียวในพระเยซูคริสต์ผู้ถูกตรึงกางเขนมาไถ่บาปของเขา แต่ว่าที่ไหนได้ต่อมาเนื่องจากมีนักเทศจอมปลอมแล้วก็ ยุยงให้เขาเรียกว่าออกนอกลู่นอกทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปเน้นเรื่อง ธรรมบัญญัติมากเกินไปนะครับแล้วก็ไปเน้นเรื่องประเพณีของชาวยิวจนลืมข้อสัจธรรมแห่งพระเยซูคริสต์ไปอันนี้ละถือว่าใช้ไม่ได้แปลว่าเริ่มต้นละดีแต่ว่าตอนหลังคดฉะนั้นสู้ที่เรียกว่าเราเริ่มต้นคดแต่ปลายดียังดีสักกว่านะครับ ฉะนั้นวันนี้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วทำให้ คิดถึงหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พระวจนะของพระเจ้านั้นก็ คล้ายๆกับว่าผู้ที่มีความเชื่อเป็นคริสตชนชาวกาลาเทียนั้นเขายังติดอกติดใจกับข้อโต้แย้งต่างๆของผู้ที่มาเทศแบบไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าผู้ที่สอนเท็จ จนดูเหมือนว่า พวกเขาหรือว่าชาวกาลาเทียสมัยนั้น ตกอยู่ภายใต้อำนาจของมนต์สะกดหรือการสะกดจิตนั่นเองพวกที่ใช้คาถาอาคมก็สมัยเปาโลนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับอย่าว่าแต่สมัยของเปาโลเลยแม้กระทั่งสมัยปัจจุบันก็มีพวกหลอกลวงใช้กลอุบายต่างๆมากมายทีเดียวและมีพวกนักมายากล ใช้ภาพมายาทั้งหลาย ให้เกิดเหมือนคล้ายๆกับฤทธิเดชของซาตานเพื่อทำอัศจรรย์ต่างๆผู้คนก็ถูกชักนำไปร่วมพิธีกรรมอันลี้ลับอย่างนี้นะครับนักวิทยาคมก็ไม่ได้ ก็ได้เกิดขึ้นมากมายทีเดียว และก็ไม่ได้ เรียกว่าไตร่ตรองดีๆว่านี่แหละมันอันตรายของชีวิต ผู้ที่มีความเชื่อที่เป็นคริสตชนชาวกาลาเทียหลายคนในสมัยนั้นนะครับก็เคยอยู่ที่เยรูซาเล็มมาก่อน แล้วก็อยู่ในวัน รับพระจิตเจ้านั่นก็คือเป็นวันเปนเตโกสเต แล้วก็ได้รับพระคุณของพระจิตมากมายพวกเขาก็รู้ว่า ทำไมพวกเขานั้นไม่ได้รับพระคุณของพระจิตอีกต่อไปเพราะว่าเขาไปยึดเหนี่ยวยึดติดกับธรรมประเพณีของยิวแล้วก็คือว่าใจขัดขืน ไม่อยากรับพระจิตนั่นเองนะครับการรับพระคุณของพระจิตนั้นเราจำเป็นจะต้องเปิดใจ นะครับเปาโลจึงเน้นตลอดเวลาว่าพวกเขานั้นเมื่อเริ่มชีวิตคริสตชนโดยอำนาจของพระจิต นะครับฉันใดพวกเขาก็จะต้องเติบโตด้วยอำนาจของพระจิตฉันนั้นแต่ทีนี้ว่าบางทีเขาออกนอกลู่นอกทางไปเองโดยใช้เสรีภาพในทางที่ผิดและก็เชื่อแบบผิดๆก็คือไปเน้นเรื่องบทบัญญัติของชาวยิว ชาวกาลาเทียคล้ายๆว่าถอยหลังกำลังถอยหลังไปยึดแบบเก่าแบบโบราณตามที่เขาคิดว่ากฎบัญญัติของชาวยิวนั้น มีความสำคัญมากกว่าข่าวดีของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์มาประกาศซะอีกนะครับ ฉะนั้นในสังคมไทยของเราคริสตชนหลายคนก็ยังเป็นแบบนั้นนะครับก็ ไปติดอยู่กับสิ่งที่เล็กๆน้อยๆเป็นกฎเกณฑ์ที่เลิกทำกันไปแล้วไร้สาระจริงๆหลายอย่างก็เป็นแบบนั้นนะครับเราอย่าถอยหลังนะครับการเป็นคริสตชนนั้นเราต้อง ก้าวหน้าไปเพราะว่าพระจิตเจ้านั้นอยู่กับเราตลอดเวลาและพระองค์มีแนวทางโดยที่เราปฏิบัติในแต่ละวันเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ทีเดียวของพระคุณของพระจิต พระคัมภีร์นะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้สำคัญมากเนื้อหาสาระของพระคัมภีร์ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ถ้าว่าการพัฒนาด้านเทววิทยา อาจจะมีการ สอนให้ถูกต้อง ให้ประยุกต์ให้เข้ากับกาลสมัยนะครับในยุคนี้ก็ต้องมีเทววิทยาที่พัฒนาที่ถูกต้อง ชาวกาลาเทียรู้ว่าพวกเขานั้น ได้รับพระคุณของพระจิตอย่างแน่นอนเมื่อเขามีความเชื่อเมื่อเขาเปิดใจ เมื่อเขาน้อมรับด้วยใจอ่อนโยนนะครับ ไม่ใช่ว่าไปยึดตามกฎเกณฑ์พระบัญญัติเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะว่าชาวยิวนั้นสมัยนั้นพระบัญญัติที่โมเสสพระเจ้าประทานให้กับโมเสสมี10ประการ แล้วก็พระเยซูคริสต์บอกว่า10ประการนั้นมาประยุกต์ได้2ประการก็คือรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดหัวใจสิ้นสุดวิญญาณและรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเราเองนะครับแต่ว่า ชาวยิวสมัยนั้นไปเน้นเรื่องของบัญญัติเพียวๆเลยเวลาจาก10ประการนั้นชาวยิวได้ออกมาอีกออกกฎหมายมาอีก613บับเลยนะครับ มีแต่ข้อห้าม ห้ามนู้นห้ามนี้ตั้ง365บับเข้าไปแล้วแล้วที่เหลือล่ะก็ต้องทำสิ่งนี้ต้องทำสิ่งนั้นฉะนั้นก็เปรียบเสมือนเอาโซ่มาแขวนคอนั่นเอง ผู้คนที่ยึดตามประเพณีแบบเคร่งครัดไม่สามารถที่จะยืดหยุ่นกับตัวเองนั้นผู้นั้นก็เหมือนกับติดกับนะครับ เป็นผู้คนที่สมัยนั้นยัง ไม่รู้สึกไม่มั่นคงในความเชื่อ หรือว่ามีความเชื่อน้อยนะครับเพราะว่าเขาดูเหมือนว่าความเชื่ออย่างเดียวนั้นมันจะแลดูง่ายไปหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับเขาก็เลย ไปยึดติดกฎเกณฑ์ดีกว่าไปยึดติดเขาก็เลยคิดว่า ตรงนี้จะเข้าใกล้ชิดพระเจ้ามากกว่าแต่ใจนั้นตีความตามตัวอักษรทุกประการนะครับ ขณะที่บางคนนั้นก็ ยึดถือสิ่งต่างๆนั้นเป็นตามตัวอักษร และก็ไม่สามารถกระดุกกระดิกไปไหนเลยเหมือนกับเอาโซ่มาแขวนคอทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็ผิดฉะนั้นจึงไม่เป็นอิสระพระเยซูคริสต์นำเสรีภาพ นำความเป็นไทยมาสู่พวกเรานะครับ ฉะนั้นเราจำเป็นต้องเติบโตในพระคุณของพระจิตที่ อยู่เหนือเราทุกคนเปาโลพยายามเน้นสอนเรื่องนี้ พระจิตนั้นจะประทานอำนาจอันยิ่งใหญ่ ให้แก่เรานะครับเพื่อดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้น มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางคริสตชนบางคนนะครับ ต้องการมากกว่านี้พวกเขา ก็ อยากมีชีวิตที่น่าตื่นเต้นตลอดเวลาไม่รู้จบ เขาบอกว่าชีวิตของเขานั้นบางทีก็จำเจในการเจริญชีวิตแต่ละวันทำให้เขาก็เลย คิดว่าชีวิตนั้นมันจำเจจริงๆแต่ที่ไหนได้เขาลืมไปว่าพระคุณของพระจิตนั้นจะทำให้เรายิ่งใหญ่ทำให้เรากระปรี้กระเป๋าทำให้เราสดชื่นทำให้เรามีความคิดใหม่ๆและพระคุณของพระจิตนั้นก็คือข่าวดีนั่นก็คือจากพระคัมภีร์ที่เราเปิดในแต่ละวันนั่นเองนะครับนี่เป็นสิ่งที่ เปาโลอยากเตือนสติพวกเราที่เป็นคริสตชนนะครับฉะนั้น เราอย่าลืมวอนขอพระคุณของพระจิตที่ทำให้เรา มี สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในแต่ละวันและพระองค์จะเนรมิตแผ่นดินเนรมิตชีวิตของเราขึ้นมาใหม่แม้ว่าในแต่ละวันของเราบางคนก็บอกว่ามันเป็นกิจกรรมซ้ำไปซ้ำมาเดิมๆน่าเบื่อแต่เพราะอะไรเพราะว่าเราความเชื่อน้อยเพราะเราไม่ได้วอนขอพระคุณของพระจิตนั่นเองฉะนั้นคนที่วอนขอพระคุณของพระจิตด้วยการเปิดใจเราก็จะกระปรี้กระเป๋าเราจะรู้สึกเป็นคนที่แอคทีฟเป็นคนที่เรียกว่าเห็นแนวทางเห็นความสว่างอยู่ตลอดเวลาฉะนั้น ชีวิตก็จะ ไร้ปัญหานะครับความยากก็กลายเป็นง่ายความซับซ้อนวุ่นวายก็จะเป็นความกระจ่างขึ้นในชีวิตนะครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เปาโลอยากจะบอกเราก็คือการเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองอันนี้เป็นหัวใจสำคัญการเจริญชีวิตคริสตชนเราไม่ใช่ว่าวันนี้ดีวันนั้นร้ายเราเรียกว่าแล้วแต่อารมณ์เราอยากเจริญชีวิตด้วยอารมณ์ของเรานะครับเราต้องเจริญชีวิตการนำทางของพระจิตบางวันแลดูเป็นชีวิตน่าสังกตายน่าเบื่อเซ็งหดหู่ใจเพราะมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามารบกวนในชีวิตเราแต่ถ้าเราคิดถึงพระจิตพระองค์ก็จะเป็นผู้ที่บรรเทาเราจะฟื้นฟูชีวิตเรานะครับมี ภาษิตจีนที่พ่อเคยบอกให้ฟังหลายครั้งนะครับที่คนจีนเขาพูดถึงคำว่า เจียหือบวยเจียหือเท้า เจียก็เราก็รู้อยู่แล้วแปลว่ากินฮือแปลว่าปลาบวยแปลว่าท้ายๆก็คือหางปลานั่นเองแล้วก็ เท้าก็คือหัว นะครับก็เลยบางคนบางทีเราก็ เวลาจะทานปลา เราก็ใครๆก็ชอบเนื้อปลาตรงกลางแต่ว่าถ้าคนจีนเขานำปลามาให้เรากินหัวกินหางเราอย่าตกใจนะครับ เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเขาอยากจะยกย่องเรานั่นเองที่ยกย่องเพราะอะไรเขาอยากจะบอกเราว่าเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนั่นเองเราจึงจำเป็น ที่จะต้อง น้อมรับพระคุณของพระเจ้าแบบเสมอต้นเสมอปลายดุจดังที่ต้นไม้ที่พ่อบอกแล้วเวลามันขึ้นตรงและปลายก็ตรงอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีหรือแม้ว่าจะขึ้นแบบคดๆนิดหน่อยแต่ตอนหลังได้รับพระพรจากพระเจ้าได้รับการดูแลเอาใจใส่เราร่วมมือก็อาจจะเปลี่ยนเป็นต้นไม้ตรงได้นะครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พ่ออยากให้ข้อคิดใน วันนี้นะครับในบูชาขอบพระคุณพระวรสารวันนี้บทที่11นะครับข้อที่15เป็นต้นไปถึงข้อ14ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ตอนที่พ่อประจำอยู่ที่แอฟริกานะครับที่ซูดานแต่ละวันที่สถานทูตวาติกันก็จะได้รับจดหมายหลายหลายสิบฉบับนะครับ ในหลายสิบฉบับพอรับจดหมายมา เราก็เห็นว่าคล้ายๆกับว่าเขาก๊อปปี้กันมาเลยเพราะอะไรครับมักจะขึ้นต้นด้วย พระวรสารนบุญลูกาบทที่11มีดังต่อไปนี้นะครับว่าจงขอเถิดแล้วจะได้รับ จง แสวงหาเถิดแล้วจะพบ จงเคาะเถิดแล้วประตูจะเปิดให้นั่นแหละครับเขาก็มักจะอ้างอิงอย่างแม่นยำทีเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ เขียนเป็นยืดยาวหางว่าวทีเดียวว่าเขาต้องการสิ่งนู้นต้องการสิ่งนี้ต้องการสิ่งต่างๆต่างๆเขาก็จะอ้างอิงว่าพระเจ้าบอกให้ขอถามว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่งดงามเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องขอพระเป็นเจ้าก็เหมือนกันอยากจะเห็นลูกๆของพระองค์นั้นเป็นลูกที่ขี้อ้อนเป็นลูกที่ ขอลบเร้าเราจำเป็นจะต้องสวดภาวนาอยู่เสมอ สวดภาวนาแบบรบเร้าสวดภาวนาแบบที่ หวังและวางใจในพระเจ้าพระบิดาของเราผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับเนี่ยพระองค์ก็อยากจะเห็นลูกๆเป็นแบบนั้น ที่เราวอนขออยู่ ไม่หยุดฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่ขออย่างมีสาระด้วยนะครับบางทีเราขอแบบไม่มีสาระก็บางทีบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมขอต่างๆแล้วไม่ได้ก็เพราะว่าเราไม่ได้เปิดใจเราความเชื่อน้อยแล้วเราก็เป็นคนที่ต้องตื้อหรือสวดเป็นประจำสวดอยู่สม่ำเสมอดูนักบุญมอนิกานะครับสวดขอ17ปีอยากจะให้ลูกชายออกัสตินนั้นกลับใจ มามีความเชื่อแล้วก็พระเจ้าไม่เคยมาช้าแต่พระเจ้ามาทันเวลา พระเจ้าฟังนะครับสิ่งที่เราภาวนาทุกๆวันนั้นพระเจ้าฟังเรา แล้วก็พระองค์จะรู้ ว่าช่วงไหนเป็นเวลาอันเหมาะสม หรือว่าไครอสคือเวลาอันเหมาะสมสำหรับเราและพระพรอะไร จะดีสำหรับเราบางทีเราขอแล้วอาจจะเป็นอันตรายอาจจะไม่ดีสำหรับเราก็ได้แต่สิ่งที่พระเจ้าจะประทานให้นั้นจะยิ่งใหญ่กว่าเสมอ นะครับนี่แหละเราก็จะเตือนใจเราบางทีในช่วงนี้เราสวดสายประคำกันทุกวันนะครับเราต้องสวดเพราะเป็นเดือนแม่พระนะครับ เราขอแม่พระทุกๆวันสวดวันทามริยาซ้ำไปซ้ำมา ก็มีหลายคนก็พูดเหมือนกันว่าเอ๊ะเราขัดคำสอนของพระเยซูคริสต์หรือเปล่าเพราะพระองค์บอกว่าเราอย่าสวดแบบพรึมพรำพรึมพรำไปแต่เราไม่ได้สวดแบบพรึมพรำนะครับบทสวดวันทามาริยาที่ซ้ำไปซ้ำมานั้น เป็นบทที่มาจากพระคัมภีร์นั่นเองเราอ้อนวอนเรา ขอพระแม่มารีเพื่อไปถึงพระเยซูคริสต์ไปถึงพระบุตรของพระนางเพื่อชาวเราเราต้องรบเร้าเราต้องอ้อนวอนดุจดังพระวรสารในวันนี้ที่บอกมีเพื่อนคนหนึ่งไปเคาะประตูในยามดึกแล้วเจ้าของบ้านแม้เป็นเพื่อนกันไม่อยากจะเปิดเพราะว่า มาเคาะประตูตอนดึกดื่นเขาบอกมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมไม่มีขนมปังให้กินเลยต้องมาขอรบกวนหน่อย แม้ว่าเขาบอกว่าฉันนอนไปแล้วล่ะฉันกับลูกๆนอนไปแล้วไม่อยากที่จะลุกขึ้นแต่แม้ว่าเขาไม่ได้ให้ขนมปังในตอนนั้นในฐานะเป็นเพื่อนแต่เขาก็รำคาญ เขาถูกรบเร้าไม่หยุดไม่หย่อน นี่แหละจึงเป็นบทสอนใจเราว่าเราสวดไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเราสวดซ้ำไปซ้ำมาอย่าเพิ่งเบื่อในการสวดนะครับเราอาจจะพูดแต่ไม่ได้พูดแบบนกแก้วหรือนกขุนทองนะครับอันนั้นเป็นพูดแบบ ไร้สติเราสวดแบบด้วยหัวใจเราต้องพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเราเป็นลูกกับพระบิดาของเราที่เป็นพ่อและกับพระแม่มารีที่เป็นแม่เราเหมือนกับเป็นลูกที่มาพูดอะไรตรงๆพูดแบบซื่อสัตย์พูดจากหัวใจอันนี้แหละมันเป็นความสายสัมพันธ์ที่เราจะต้องมีนะครับ พ่อก็เคยถามอยู่เหมือนกันว่าเห็นพี่น้องชาวมุสลิมถือสายประคำแขว่งไปแขว่งมาตลอดเวลาว่าเขาสวดอะไรเขาก็สวดนะครับสวดดี ก็เขาก็มีพระนามของพระอัลลาห์เนี่ยมากมายทีเดียวพระอัลลาห์ผู้เมตตาพระอัลลาห์ผู้ทรงสรรพานุภาพอะไรก็เหมือนกับบทเร้าวิงวอนของเรานั่นเองเราบทสวดร่ำวิงวอนหรือเร้าวิงวอนขอพระแม่มารีขอนักบุญทั้งหลายก็แบบเดียวกันนะครับแม้กระทั่ง หลวงจีนเขาก็ถือสายประคำเขาก็สวดซ้ำไปซ้ำมาในสิ่งที่เขาทำแม้พี่น้องของเราที่พุทธศาสนิกชนนะครับเวลาเขาไปทำสมาธิเขาก็จะจดจ่ออยู่กับคำคำเดียวตลอดเวลาเหมือนกันนะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้อง สวดภาวนาแบบสม่ำเสมอ เราจะต้องทำแบบรบเร้าเราอย่าขาดนะครับเรื่องนี้วันนี้เป็นข้อคิดที่พ่ออยากจะเตือนสติเราอย่าลืมนะครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์วอนขอแม่พระอยู่ร่ำไปนะครับเรามีเวลาว่างมีตอนไหนหรือไม่ว่างเราก็ติดสายประคำอยู่ในมือ ไว้ตลอดเวลาก็ยังดีหรือนับนิ้วเอาก็ยังดีนะครับ วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับหลายบุคคลที่ขอคำภาวนามาแต่ประการแรกพ่อก็จะไม่ลืมในช่วงนี้ สำหรับสันติภาพของโลกนะครับเพื่อ ผู้นำต่างๆ ทั้งผู้นำศาสนาจักรและก็ผู้นำฝ่ายบ้านเมืองนะครับเพราะว่าคนหลงไหลในอำนาจเมื่อไหร่ชีวิตไปเมื่อนั้นโลภโกรธหลงนี่มันเป็นตัวร้าย ทุกศาสนา มีสอนเรื่องนี้อันตรายชีวิตเราซาตานมันจะใช้จุดอ่อนของเราก็คือโลภโกรธหลงที่จะทำลายชีวิตมนุษยชาติฉะนั้นพ่อก็สวดภาวนาสำหรับผู้นำต่างๆสวดภาวนาให้สันตะปาปาที่กำลังนำ ผู้แทนต่างๆทั่วโลกในการประชุมสังคายนาประชุมซีนอดด้วยกันให้เราก้าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับเราสู้ซาตานได้อย่างแน่นอนถ้าเรา ไว้ใจในพระเจ้าฤทธิ์อำนาจของพระจิตจะช่วยเราตลอดเวลาวันนี้พ่อก็ภาวนาสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามาสำหรับคนเจ็บคนป่วยด้วยนะครับคนเจ็บคนป่วยมีหลายบุคคลทีเดียวในช่วงนี้ที่ต้องการพระพรจากพระเจ้าพ่อก็ยังคิดถึงอยู่นะครับเป็นพิเศษ สำหรับคุณยอแซฟทินกรกิจเจริญนะครับและคุณพี่ลูซีอาสดชื่นสุภาพนะครับ และพ่อก็คิดถึงยอแซฟศักรินอังครัตนพิชัยและยังมีอีกหลายบุคคลทีเดียวที่กำลังเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือโดยเฉพาะผู้สูงวัยทุกคนนะครับที่เป็น ปู่ย่าตายายเป็นบิดามารดาหรือเป็นผู้ที่เรารัก ก็ทุกคนนั้นต้องการพลังจากพระจิตพลังแห่งการบรรเทาพลังแห่งการรักษาพ่อก็จะไม่ลืมที่วอนขอคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดนะครับคุณพ่อนิโคลัสนั้นสวดเป็นประจำสวดสม่ำเสมอสวดแม้กระทั่งตอนที่อยู่ในเรือนจำอยู่ในคุกแม้เขาไม่ได้ให้หนังสือสวดทำวัดมา เพราะว่าเขาอ่านไม่ออกเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องราวอะไรหรือเปล่า พ่อก็สวดสายประคำอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันนะครับนี่ คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อนิโคลัสบอกว่าเป็นกุญแจที่ทำให้พ่อได้รับแสงสว่างมีความอดทนมีความกระตือรือร้นมีพลังในทุกวันนะครับเราต้องเลียนแบบอย่างนี้เช่นกันวันนี้พ่อก็ ยังคิดถึงดวงวิญญาณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโอกาส ครบรอบ1 ปีของเปาโลสมนึก พัชราวลัยนะครับที่ได้จากไปและดวงวิญญาณของมาริยามักดาเลนาสังเวียนผิวเกลี้ยงที่จากไป3 ปีแล้ว และใน ช่วงนี้ก็ยังมี ยอเซฟโสพลรจิตธรรมรงค์นะครับที่พ่อภาวนาให้เป็นพิเศษดวงวิญญาณของท่านที่จากไปเมื่ออายุ 89 ปีนะครับ และสำหรับผู้ป่วยที่กำลังจะได้รับสินเจิมต่างๆในวันนี้พ่อก็จะคิดถึง ราฟาเอลวิชัยเอกสาโรจน์นะครับที่กำลังเจ็บป่วยอยู่แล้วต้องการการเจิมต้องการศีลมหาสนิทเป็นพลังเป็นพิเศษและนอกนั้นอีกหลายต่อหลายคนที่วอนขอคำภาวนามานะครับพ่อก็ไม่ลืมบุคคลใดเลยและจุดประสงค์ต่างๆแล้ววันนี้พ่อก็คิดถึงบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่เกิดในวันที่10 ตุลาคม และผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมทุกๆท่านขอให้ได้รับพระคุณของพระจิต เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมนะครับขอพระเจ้าประทานพรทุกคนที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าและฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ด้วยเถิดอาเมน